ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวสมฤทัย ชัยสิริ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านสีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านอีเลิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หก จากโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง จบชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม จากโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นม หก จากโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ English Education ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก สอนภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สอนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม English for Communications ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โดยรับผิดชอบเป็นผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สอนกิจกรรมชุมนุมแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รับผิดชอบกิจกรรมธรรมศึกษา กิจกรรมประชุมวิชาการ และกิจกรรม พี แอล ซี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รวมชั่วโมงในการสอนจำนวน สามสิบสาม คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี สอง ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม รับผิดชอบ ซื้ออาหารกลางวันนักเรียนในวันจันทร์ สี่ รับผิดชอบงานฝ่ายต้อนรับปฏิคมโรงเรียน ห้า รับผิดชอบงานฝ่ายวิชาการ และ หก รับผิดชอบงานฝ่ายประกันคุณภาพภายในโรงเรียน งานด้านปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย พร้อมแบบประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคล สอง การเตรียมการสอน มีการศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการสอน เกม เพลง เพื่อเสริมสร้างเจตคติที่ดีระหว่างผู้เรียน และสอดคล้องต่อผู้เรียนในทุกระดับชั้น สาม ดำเนินการสอนหรือใช้วิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ผลิตสื่อ นวัตกรรมในรูปแบบที่หลากหลายและปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เข้ากับยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning Learning by Doing
รับผิดชอบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกลในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า อาทิเช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ออนไซต์ และออนแฮนด์องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญต่อวิชาชีพครูสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยความสามัคคี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายภายในโรงเรียน อาทิเช่น การส่งเสริมการสร้างอาชีพเพื่อมีรายได้ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการเลี้ยงไก่พันไข่ ควบคู่กับนักเรียนและคณะครู และใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของตน เช่น งานชั้นเรียน งานบริการ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับนักเรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียนที่เหมาะสมกับวัยและสภาพแวดล้อม ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และพื้นที่สาธารณะที่ใช้สอยร่วมกัน มีการปรับปรุงสื่อนวัตกรรมอยู่เสมอโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงานทางด้านการสอนและงานหน้าที่พิเศษ โดยที่ผ่านมาอาทิเช่น ได้รับเกียรติจากทางอำเภอภูกระดึง ให้รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ช่วยเหลือดูแลชาวต่างชาติประจำประเทศเช็กรีพับลิกในงานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติจังหวัดเลยครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ แลนด์มาร์คผานกเขา สอง ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากสำนักงานส่งเสริมการศึกษาระบอบการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกระดึง โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในการให้บริการให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจำนวน ห้า วัน
ข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น การอบรม การเข้าค่ายพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร เพื่อปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม